วัดบ้านหงาววัดหนึ่งในจังหวัดระนอง ทำไมถึงจะพาเที่ยววัดบ้านหงาว เพราะว่าวัดบ้านหงาวมีสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือหลวงพ่อดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่โบสถ์ลอยฟ้า2ชั้น วัดบ้านหงาวอยู่ที่ตำบลหงาว อำเภอเมืองจังหวัดระนอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระนอง ใกล้กับภูเขาหญ้าและยังมีวิวเห็นน้ำตกหงาวที่สามารถมองเห็นไกลไกลจากบนโบสถ์ ได้ จากสำนักสงฆ์เล็กๆ จนกระทั่งหลวงพ่อเขียดเข้ามาปรากฏ จนกระทั่งได้กลายเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2530 ก็ผ่านมา 30 กว่าปีนี้เองสำหรับวัดหงาว วัดบ้านหงาวถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วไป ซึ่งจะมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยกันดังนี้คือ 1. โบสถ์ลอยฟ้า ซึ่งจะมีหลวงพ่อดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดมาไหว้และมาเที่ยวที่วัดบ้านหงาวกันนะครับ ผมแนะนำเลย 2. พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเฉลิมราชที่เก็บเรื่องราวความสัมพันธ์ต่อราชวงศ์จักรีและของใช้สอยต่างๆ 3. วังมัจฉาที่แต่ก่อนจะเป็นบึงเก่าที่จะมีปลามากมายให้เราเข้ามาให้อาหาร 4. ภูหงาวดาวดึงส์ซึ่งเป็นภูเขาเล็กๆ เดินขึ้นด้วยกันประมาณ 343 ขั้น และยังใช้เป็นสถานที่จัดงานประเพณีตักบาตรเทโว ภายในอุโบสถวัดบ้านหงาวเป็นที่ประดิษฐ์พระประธานนามว่าหลวงพ่อดีบุก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีชื่อเป็นทางการว่าพระติปุกะพุทธมหาสักยมุนีศรีละนัง อันมีความหมายว่าพระพุทธรูปดีบุกองค์ใหญ่เป็นสิริมงคลและศักดิ์ศรีของเมืองระนอง สร้างเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2551 ใช้แร่ดีบุกถึง 3 ตัน ค่าใช้จ่ายประมาณ 4 ล้านบาท นักท่องเที่ยวนิยมมาสวดมนต์ขอพรหลวงพ่อดีบุกกันทุกวัน หลวงพ่อดีบุกมีหน้าตักกว้าง 9 ฟุต หมายถึงสร้างในรัชกาลที่ 9 หรือมงคล 9 สูงสุดแห่งมงคล ส่วนสูงจากฐานถึงเกศมาลา 4 เมตร หรืออริยสัจ 4 ที่พระพุทธองค์แสดงปฐมเทศนา สาเหตุที่ใช้ดีบุกในการสร้างองค์พระประธาน เพราะว่าระนองถือว่าเป็นจังหวัดที่มีรายได้จากการทำเหมืองแร่ในสมัยก่อน และจากคำว่าดีบุกที่หมายถึงความดีที่บุกชนะความชั่ว จึงได้นำมาสร้างเป็นหลวงพ่อดีบุก ไหว้หลวงพ่อแล้วอย่าลืมแวะเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดบ้านหงาว วังมัจฉาและเดินชมวิวที่ภูหงาวดาวดึงส์กันต่อได้นะครับ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดบ้านหงาว จะแสดงเรื่องราวความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรที่ชาวระนอง ชุมชนบ้านหงาวได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดระนองตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบัน ทำให้คนในชุมชนมีความพออยู่พอกิน หาเลี้ยงพึ่งพาตนเองได้ ลูกหลานระนองทุกคนมีความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ระนองเป็นเมืองแห่งความจงรักภักดี พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเฉลิมราชมีการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยต่างๆ เครื่องมือในการร่อนแร่ ครกบดหิน เงินตราสมัยต่างๆ ตลอดถึงภาพเก่าๆที่สร้างเล่าเรื่องอดีตให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้า อย่าพลาดที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 16.00 น.ไม่มีวันหยุดนะครับ วังมัจฉาแต่ก่อนจะเป็นบึงเก่า ตอนนี้เป็นวังมัจฉาจะมีปลาด้วยกันหลายชนิด เช่นปลาบึก ปลาสวาย ปลาดุก ปลาคาร์ฟ นักท่องเที่ยวสามารถมาให้อาหารปลาที่เป็นอาหารเม็ดได้ทุกวันนะ ยามเย็นหรือยามเช้าๆจะมีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลานั่งกันเป็นครอบครัว หรือมากันเป็นกลุ่มครับให้อาหารปลา เพื่อทำบุญกัน ให้อาหารปลากันเรียบร้อยที่วังมัจฉาแล้วมาออกแรงเดินขึ้นเขาเพื่อชมวิวกันที่ภูหงาวดาวดึงส์กันต่อเลยครับ ภูหงาวดาวดึงส์ในช่วงวันออกพรรษาจะมีเทศกาลตักบาตรเทโว มีพระสงฆ์เดินลงเป็นสายเหมือนกับที่อุทัยธานี จะเดินลงจากยอดเขาลงมาให้พุทธศาสนิกชนได้ตักบาตรประหนึ่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมา วิวทิวทัศน์ด้านบนจะมองเห็นได้ 360 องศา ในยามเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ตก ฝั่งตรงข้ามก็จะมองเห็นน้ำตกหงาว บนยอดเขาสูง อย่าพลาดกันมาชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้ากับช่องช้างอิมเมท Channel กันนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ